พร้อมยัง สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเซลนั่นรถบรรทุกอีซูซุบุรีรัมย์นั่นเองนะครับมื้อนี้นะครับเซลนั่นก็อยู่ที่โชว์รูมมาตรฐานของเฮานั่นเองครับโชว์รูมที่เพียบพร้อมนะครับไปด้วย การขายบอแวสิเป็นหลังการขายนะครับอะไรนะครับทุกอย่างนะครับสิเป็นรถบรรทุกรถอเนกประสงค์รถมิ้วทุกอย่างอยู่ที่ศูนย์บุรีรัมย์นอกเมืองของเฮาแห่งนี้นั่นเองนะครับก็ ว่าประจำนะครับว่าอยู่ตำแหน่งใดเนาะก็ฝากไว้น้ำกัน ลูกค้าบางท่านที่บ่ท่านได้ทราบก็คือ ถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนั่นเองนะครับอยู่ใกล้ๆกับโรบินสันบุรีรัมย์นั่นเองนะครับซึ่งหาง่ายมากนะครับสิเห็นป้ายอีซูสีแดงของเฮานะครับชัดเจนนะครับอ่าประมาณนี้นะครับมื้อนี้นะครับเซลนั่นนะครับก็มีผลิตภัณฑ์นะครับของรถบรรทุกเฮานะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือรถบรรทุกยูโรห้านั่นเองครับซึ่งลูกค้าบางท่านก็พอฮู้แล้วนะครับข่าวข้าวยูโรห้าออกมานะครับซึ่งก็ เซลนั่นกับสีบอลยังหลายก็คือมันเป็นกฎหมายใหม่ของกรมการขนส่งทางบกนะครับที่บังคับรถบรรทุกทุกยี่ห้อนะครับผมให้ ที่ผลิตและขายรถนะครับตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดเป็นต้นมานะครับต้องผ่านมาตรฐานยูโรห้านั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับเซลนั่นมีโอกาสอันดีเลยครับก็คือได้มาพาลูกค้ามาเบิ่งรถบรรทุกยูโรห้าของเฮานะครับซึ่งเป็นรถบรรทุก ยอดนิยมเลยนะครับเป็นหกล้อขนาดกลางนะครับก็คือรุ่น FRR นั่นเองนะครับอ่านะครับประมาณนี้นะครับผมซึ่งนะครับยูโรห้าของเฮานะครับมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอีกอย่างแน่นะครับเดี๋ยวเซียนั่นสีว่าให้ฟังคร่าวๆนะครับซึ่ง ยูโรสามนะครับฝากถึงยูโรสามก็ครับยังมีรถอยู่ในบางบางรุ่นนะครับกับ ที่จริงแล้วเซียนั่นก็บอกเลยกันว่ายูโรห้ายูโรสามของอีซูเฮาก็น่าใช่ทั้งสอง ทั้งสองรุ่นอยู่แล้วนะครับผมซึ่งยูโรสามลูกค้าบางท่านยังอยากใช้ยูโรสามก็สอบถามมาละกันครับก็มีพ่อให้ส่งมอบอยู่นะครับซึ่งมื้อนี้นะครับเซลนั่นกับจิพามาหุ่นมาหูจักกะยูโรห้านะครับกะสิมีการ ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอหย่างแน่นะครับซึ่งเซลนั่นบอกเลยว่า บ่มีปรับเปลี่ยนอหย่างหลายนะครับเพราะว่ายูโรสามที่เซลนั่นเคยบอกว่าที่จริงรถบรรทุกยูโรสามของเฮาเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับซึ่งมีการพัฒนาทุกอย่างมาแล้วจนบ่มีข้อบกพร่องใดๆแล้วนะครับก็ฉะนั้นเรื่องเครื่องยนต์คือกันนะครับที่จริงแล้วไอเสียที่ผ่านออกมาจากยูโรสามเกือบผ่านยูโรห้าด้วยซ้ำฉะนั้นอีซูของเฮาเป็นเครื่องยนต์ที่ทันสมัยนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเป็น super common rail ตั้งแต่แรกนะครับฉะนั้นเฮามีจุดเด่นเลยนะครับฝากได้ย้ำเลยคือ เฮาบ่ได้เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับเพียงแต่มีการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมบางอย่างนะครับนิดๆหน่อยๆเฮากับผ่านยูโรห้าแล้วและที่สำคัญครับผมจุดเด่นเลยก็คืออีซูของเฮาทุกรุ่นเลยนะครับทุกรุ่นเลยเซลนั้นย้ำ บ่ต้องเติมสาร AdBlue หรือว่าน้ำยาบำบัดไอเสียนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสารเติมสาร AdBlue เข้าไปหรือน้ำยาบำบัดไอเสีย ภาระสิตกกับลูกค้าแน่นอนครับอ่าสมมุติยังไงเท่านั้นที่หมายไงว่าตอนนี้รถบรรทุกยูโรสามของเฮาใส่น้ำมันสามบาทต่อกิโลนะครับยูโรห้ากับสามบาทต่อกิโลซ้ำเก่านะครับแต่ครับพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่า อ่ายี่ห้ออื่นที่บ่แม่นอ่า ของอีซูเฮาที่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียนั่นเอง ฉะนั้นภาระที่ต้องไปเพิ่มเติมอยู่กับคนใช้งานนั่นเองคือลูกค้านั่นแหละครับผม ซึ่งเบื้องต้นนะครับ สารตัวนี้ก็คือต้องเติม กิโลเมตรละ สอง บาทเลยทีเดียว โอ้โหครับพี่น้องเห็นบ่ครับยูโรห้าเฮาใส่ สาม บาทเหมือนเดิมนะครับยี่ห้ออื่นใส่ ห้า บาทครับ คิดเบิ่งครับว่า แน่นอนครับเรื่องผลกำไรของการ ขนส่งสินค้าน้ำมันเป็นตัวแปรหลักๆเลยนะครับของ ผลกำไรนะครับนะครับฉะนั้นอีซูเฮาซอยลดต้นทุนให้ลูกค้านั่นเองนะครับอ่านะครับตอนนี้นะฮะเซลล์นั่นก็อยู่ที่รถแล้วนะครับ อ่ากสิอธิบายคร่าวๆว่า FR ของเฮาหลักๆ ยังมีอยู่ สอง เครื่องยนต์ เหมือนคือเก่าครับผม แต่ว่าเซลล์นั่นสิขออนุญาตสีบ่เอ่ยถึงแรงมานะครับเออประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนละกันครับว่าใน สอง เครื่องยนต์นี่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนี่ยเนาะนะครับไปคลิปต่อไปครับผม